สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดี
มาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องมื้อนี้มีหยังละยะละตีกินมื้อนี้
เอ้ยพะโล
ไข่พะโล้พี่น้องไข่พะโล้ใส่อ่อน
้ไข่พะโล้ ใส่หมูอ่อน
เฮ็ดหมู่บ้านนี่ล่ะหมู่บ้าน ใส่หมูอ่อน
ผักคะน้า น้ำพริก
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันพี่น้อง อ่ะยาวยายละตีกินได้หลายเจ้า แซ่บๆนำกันใส่หมูอ่อนพะโล้หมูหมู
ไข่หน่วยหนึ่งแล้ว พ่อ
โอ้ยบ่ได้ว่าสิเอาพอได้เอาแบบอิ่มเลยได้อพี่น้อง
โอ้
เผ็ดบ่
เออ ผักสด
พะโล้ใส่อ่อนใส่ไข่แบบแซ่บเลยพี่น้องมามาเด้อมากินนำกันเด้อ
อุ้ย
บ่เคยกินดอกพี่น้องใส่บ่เคยซื้อมาเฮ็ดกินจักเทื่อยายละตีพาซื้อมาเฮ็ดกิน
ของแซ่บเนาะ หากินยาก
แซ่บแซ่บแซ่บพุทธวาอี
บ่เคยกินเกิดที่แซ่บ่เคยกิน
บ่ได้เฮ็ดสู่กินนี่ละ
หา หมู
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทาง YouTube
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทุกช่องพี่น้องทางฝั่งลาวมาเด้อมากินนำกัน
<laughs>
แซ่บแฮง
โอ้เผ็ด กินผักแล้ว
กินแต่ป่นแต่แจ่วกินแต่ตำบักหุ่งพี่น้อง อาหารแนวนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกินนอกจากไปกินบ้านยายนั่น
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> เย็นทุกคนกินบ่ได้ ร้อนกินบ่ได้
ครับ
เอาอีกบ่นี่
มันเข้ากันอยู่บ่
บ่กับเขาเนี่ยเนาะกับไข่พะโล้เนาะ
บ่
น้ำพริกป่นอันน้ำพริกสด แต่เนี่ยเผ็ดเผ็ดก็แซ่บ
ขนาดอ่อนๆพี่น้อง ขนาดอ่อนๆอยู่สวนเจ้าของ แซ่บแฮง
ผักคะน้าก่อน
เข้ากันเข้ากันกับผักคะน้า
กินผักหลายๆ แซ่บ
บ่ได้ซื้อดอกผักบ่อึดบ่อยาก กินเข้าไป
คือบ่ได้ยินเสียงหยัง
หืม
บ่ได้ยินเสียงหยัง
โอ้ย ก็สิยำปันหมูบ่เว้ยเนาะ
เออ เขากิน มันหยังเป็นตาแซ่บหลาย มักเบิ่งนี่แหละ
แซ่บเนาะ
แซ่บก็น่า สดๆ เนาะ
มันสดๆ อ่อนๆ ขนาด อ่อนๆ อวบๆ ฝนมาตกหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำรดสวนแล้ว
แซ่บ
แซ่บบ่ เข้ากันเนาะ
นี่กินอาหารไทย แซ่บ
ขนาดกับพะโล้เข้ากัน ไส้ที่ลวกไว้เมื่อวานนี่ล่ะพี่น้อง เอามาต้มพะโล้ ใส่ไข่น้ำหอมแบบคักเลยพี่น้อง แบบแซ่บ ไข่แดงแดงๆ เนาะ
ไข่ธรรมชาติ มันไข่ฟาร์ม
ไก่เลี้ยงธรรมชาติพี่น้อง มันนักเลย
พี่
ขนาดแบบแซ่บพี่น้อง แบบอ่อนแบบกรอบ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือบ้านเฮาบ่ได้อึดดอกแหละเนาะ เพิ่นก็มีคือกัน ไส้พะโล้ คือเขาเฮ็ดอยู่บ่
บ่เป็น
บ่
เฮ็ดบ่เป็นก็ซื้อกินซะเนาะ แนวมักหลายแนว
บ่
ลูก เฮ็ดบ่เป็น
แซ่บกว่าขามต้มพี่น้อง ต้มไส้พะโล้
กินผักกาดหืนค่ะ
มันเข้ากันอยู่บ่ผักกาดหืนกับน้ำพริกตาแดง อ้วนมาเลยละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ข้าวคลุกกะปิจานบักใหญ่ มื้อนี้ก็ต้มพะโล้อีกแล้ว บ่อึดผักพี่น้อง ผักเต็มสวนเลยหน้าฮ้อน สนุกกินเนาะยายเนาะ สนุกกินผัก ปลูกแบบง่ายๆ ได้พี่น้อง ปลูกผักอยู่เมืองนอก บ่มีหว่านมียาอีหยัง หดแต่น้ำ
อู้ เผ็ดหลาย
เผ็ดแฮงบ่ อี อันนี้บ่เผ็ด
น้ำตาไหลเลย
เออ อันนี้
ว่าบ่ได้กินนั่นอันนี้
โอ้ น้ำพริกตาแดง
น้ำตาหน่อยละ
<laughs> โอเค น้ำตาหน่อยก็นั่งไห้ ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน นั่งจังมานั่งไห้ อย่าฟ้าวไห้พี่น้องเห็น
มันไหลเนาะ บ่ได้ไห้ มันไหลออก
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้คันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายไพวัลย์ ให้ยายราตรีนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ย มันไหลออกยาวๆ เนาะ
บ่